ดม
Swagger down the street
ญาติ
นั่นแหละ
with your red lips and
อุ้ยเตะไปนู่นต่อย
โจะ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 
funky beat.
โจะ
You better hold your head up to the sky.
อือ โอ้ เตะไป
I'm gonna
โจะ
แล้ว
roll with you till the day I die.
เดี๋ยวรอขังแล้วก็วางพิษนะดม แล้วก็ตีโชเชโชเชโชเช
แต่พี่ มันจะตรงแผนหรือเปล่าเฮีย
แผนเรา is so work แน่นอน
สัก skill
I'm under attack.
ตันวะ
You are going nowhere.
อือหื อ
Yes.
มันรอให้เรายืนคล่อมกัน
ดม
ไม่โดนปะวะ
โดนเพื่อน
ไม่รู้โดนไหม
อืม
จะไม่โดนปะ
อืมไม่โดนไลออนแต่ไม่เป็นไรไลออนนะเพื่อนไลออน
ได้ได้เพื่อน
Why not?
ซัดมันได้บอกนะเพื่อน
นี่ซัดเลยเออเออแบบนี้ป้องเน่ง
Snowstorms are
ป้องเน่งป้องตายแล้วแหละ
อุ้ยเจ็บจี๊ดอะดีเนาะ
ตอนนี้ตัวจริง เอาปะเอาปะเอา พี แอล ปะ
ได้ครับได้ครับคิดมาพอดี
อืม
อุ้ยโอ้จบเลยพี่จังหวะตัวฉัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดเหรอไม่เป็นไม่ต้องห่วง
ผมรอดอยู่ผมน่าจะรอดอยู่
Oh, look at it go.
อืมโอ้โหอืม
พิษทีเดียวแทบไปอยู่ในเลบานอนโอ้เจ็บจังเจ็บพีตีต่อไปนะ
อืม อืม อืมตายไหมวะ
ผมจะแตก
มันไม่น่าตายวะ
คนพีระเบิดโอ้โหไม่ได้วะพิษยังไม่แรงพอวะ
แต่กูเนี่ยน่าจะระเบิด
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยมันหลอนหลอนบอลอยู่ไหนอะไลออนอะ
โอ้ยพี่โตนแต่ตัวปลอมด้วยมาแล้วพี
อื่
จบไปพี่
มโอ้ตายวะ
หายวะไม่นะ
เออ
ติดพิษอยู่นะจ๊ะน้องตัวติดพิษตัวติดพิษ
อืม
ตัวติดพิษตัวติดพิษชุบ
อืม
ชุบ
อืม
มาดิครับแลกกันไป
สวัสดี
ใครคุ้มกว่ากันแค่นั้นแหละดึกๆแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเช้าแล้วมั้งไม่ได้ดึก
เฮ้ย
สิบสองวิวัยรุ่นอย่านะควีนไม่นะพี่
อืม
ว้าวว่ะ Let it go Let it go ครับมันพี่ผมกำลังแบบตอนอยู่
สวยจัด โอ้สวยจัด
สวย แล้วก็เดินไม่รอกูเลยเวท
โอ้อืม อุ้ย ต่อยโดนตัวจริง
ไหนตัวจริงไม่รู้อะ
นี่ตัวนี้
You bet.
ตัวนี้เพื่อน
จริงหรือเปล่า
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปซะแล้วกูไปดีกว่าถ้างั้น ไอแตงโมอยู่ไหนวะไอแตงโมอยู่นี่
Snowstorms are coming.
อืม อือ
ผมจะ
It's just
เฮ้ยนี่ไง
รออยู่ โอ้โหเป็นไงโคตรทีมเวิร์กแบบนี้
อืมเราเป็น unity
สอง
Got it.
หนึ่ง
หนึ่งเออ unity
โอ้
A great
โอ้โห
หมอนมันหมอนมันหมอน มันหมานเด้อมันหม้าน
แบบนี โดนก
ตายไปแล้วตัวจริงูนะ มันหมานเด้อแสบๆด้วยจ้า
เออเฮ้ยนี่ อื
โอ้
ม
โหซัดซัดซัด
อืมปั่นโค้งโค้ง
ผิดไม่ทัน
หมุนติ้วติ้ว
Yeah.
กลางจะแตกนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีตัวจริงมีตัวจริง
ได้เหรอ สบาย
Say so.
กูยัง skill ไม่เสร็จเลยโอ้กว่าจะง้างกว่าจะปล่อย <laughs> นี่ไงแถวนู้นนะฮะ
อื ม
ว่า เอ้ย
อุ้ย
พี่ไปอย่างไวพี่บีไปอย่างไว
โอ้โหโดนว่ะ อืมตัวไหนตัวจริงวะ รีมานาดมรีมานาหน่อยรีมานาหน่อย
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว มีตัวจริงไหม
อืม อืมไปก่อนจ้า
You fought with such determination.
มีปะเฮ้ยตัวจริงอยู่นี่
อืมกูจะ
Yeah.
ไปแล้ว
มานะเออเช็คอะ
Why not?
อุ้ยระวังมันลาเวช
เนี่ยเราเวทแล้ว
โอ้โห
Another punch. I'm under attack. I
ปุ๊บปุ้ม ปุ้ม อุ้ยโอ้โหยังใต้วะกู โดนถอยแล้วเพื่อน ต้องมีตัวจริงอะ
Wait, run, jump on, snowball.
พี่
ปุ๊บ สวย
อุ้ย
ตัวจริงแถวนี้แหละ
สวยจัด
A go front.
โอ้โหเจ็บว่ะ
ตัวจริงวะตัวจริงอยู่นู่น
อยู่กับนี่หรือเปล่าอยู่กับกูหรือเปล่าเนี่ยตีโคตรแรงเลย
นี่ตัวจริงปะ
ดับเบิลคิว อ่ะ เอาว่า
จริงไหมเนี่ย
เอาป้อมเหรอเพื่อนนี่ป้อมป้อม โอ้โห ฉันกำลังไป
มันกำลังหายตัว
Punch. Onward.
ฮีลิง
You betcha.
ตัวนี้ว่ะตัวจริง
Oh, Skippo Sponge, I'm under attack.
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
Shrouded.
โจะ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 
เฮ้ยมันตายสองตายสองลุยเลยลุยเลย เออสเปกเตอร์จัดให้
เออสเปกเตอร์สเปกเดอร์ เดอดังเดอ
โอ้โห
I rage.
เอาใครมาเนี่ยควีน
ได้เล่นแน่ได้เล่นแน่ ไลออนไลออน อู้ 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 อู้โดนขังไว้ก่อนหนึ่งที ตัวไหนตัวจริงเพื่อน ไม่ใช่ตัวจริงด้วย
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวเยอะตัวเยอะ
อุ้ย
Alley-oop.
พอมีตัวจริงกูยิงทุกตัวแค่นั้นแหละ
นี่โอ้โห
เออ ยิงผมมันยิงทะลุทุกตัว
Now, how many were there? Maybe I've had one too many blows. Elemental punch.
ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงก็ยิงทุกตัว
เออก็แค่นั้นเองที่กวาดกินออกมากิน
ได้เวลา
โอ้ย
อุ้ย
โจะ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 
ต่อยโค้งโค้งปั่นโค้งโค้ง
Know my own strength.
อืมเละเป็นโจ๊ก
เฮ้ยเหมือนจะมีตัวฟาร์มข้างบน เฮ้ย อืม นักเตะเซียวลิมยี่ขออนุญาตเตะ
พี
อุ้ย่
โต๊ะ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 
โห
กู ก็ ยืนโง่ๆไปเลยเวนแค่นั้นแหละ
ขออนุญาต อุ้ยเตะไปนู่น โอ้โห
Snowball.
ป้องป่องป้องป่องป้องป่องป้อง
โดนนักเตะเซียวลิมยี่ไป
หายตัวอีกรอบ
Time to roll.
ขออนุญาต อู้
It's a
ขออนุญาตฮิว
อู้
ยาตีตีธรรมดาตีกดอ้าวตีตัวจริงด้วย
อืม
What the fuck
พี่โดนแม่งของจริงว่ะ
ซัดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตะมันมาให้เดี๋ยวไปเตะให้
สี่วิสี่วิ ให้คนเดียวด้วย
อืมโอ้
อุ้ย
เตะไปแล้ว
โอ้จึ๊บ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 อ่าโดน
ยูเซมโบ
เอ้ยเอาว่ะ
มาแล้วนักเตะยูเซมโบ อุ้ยผมมาแล้ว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 
โอ้จึ้ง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  ตายนะตายนะครับ
โอ้โห
บอกเลยว่าคุณตายนะคุณเข้ามาอย่างเงี้ยคุณตายนะ
ไม่ได้เตะเลย ป้อมมันแตกแล้ว พี แอล กูยังตีป้อมล่างอยู่เลย
โอ้ พี เอล พี เอลบอกว่าอะไรนี่
เจเจ
นี่มันตัวแก้ พี แอล ด้วย